สวัสดีค่ะ อยู่กับไอซังกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม ยันเดเระกันนะคะ หรือว่าเป็นเกมแนว ญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ไม่รู้เหมือนกันฮะ ก็มันจะออกยันยันนะคะ ก็จะเรียกยันเดเระแบบนี้แหละ โอเค อันนี้ก็คือ รุ่นพี่คนหนึ่งกับยันจัง เอ้ยไม่ใช่ มันแปลว่าอะไรเนี่ยฮะ อ๋อหรือ จุดจุดจุด ชิบหายละ เป็นสายนี้แต่ไม่รู้แต่แปลไม่ออกนี่แบบ รุ่นพี่อุ้ยอ๋อคิดในใจใช่ไหม <laughs> คิดว่ารุ่นพี่ต้องเป็นของเราเท่านั้นอะไรประมาณนี้ป่ะ <laughs> มองในแง่ ชิ อะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะ หงุดหงิดแล้วนะอะไร ไม่รู้อ่ะ รุ่นพี่แอบไปมีใครหรือเปล่าเนี่ยรุ่นพี่ ฉันลมไม่ดีแล้วนะ นี่ แม่ อุ้ย <laughs> อุ้ย โผล่มาจากไหนอะยาย หืม มันคืออะไรอะ <laughs> เป็นแผนที่ดีหรือเปล่านะ ทำเถอะ คงเป็นแผนที่ดีนะ อะไรประมาณนี้ปะ ก็ไม่ ถึงจะเป็นสายนี้นะก็ไม่เก่งมาก แปลไม่บางคำนี่แปลไม่ค่อยออกเลยอ่ะ ก็คือหนักหนักมาก แน่นอนสิ ง่าคุณยายเขาบอก ขี้ขี้ขี้อะไรอะ ช่างมันเถอะอะอะไรให้1 วันเหรอ หืม เข้าใจแล้วหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ เฮ้ งั้นก็ขอแปลแบบมั่วๆแล้วกันนะ เฮ้ ก็อย่างนี้ก็สบายใจหน่อยใช่ ฉันจะจำตามไม่กันอะไรเอ๊ะ ทำไมชื่อคุณยายมันยาวจังเนี่ย แหม น่าสนุกดีนี่ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันน่าจะ เริ่มแล้ว ฉันว่าเป็นแผนที่ดีนะเนี่ย อุ้ย แกตาย หืม คนอย่างเธอไม่อยู่บนโลกนี้ เอ๊ะฉันไม่เข้าใจเลย ทำไมขัดขวางรุ่นพี่ของฉันเหรอ ไม่มีทาง อ๋อ แฮ่จัดการเรียบร้อยสบายใจแล้ว <laughs> หืม เกมนี่แม่ง อ๋อให้กระโดดข้าม ตามรุ่นพี่ทันเธอ ได้แล้ว รุ่นพี่วิ่งไปนู่นเราต้องวิ่งตามรุ่นพี่นะ นะอย่ามาคิดขวางทางฉันนะ ถึงแล้ว ไปหารุ่นพี่ มันกดไงเนี่ย ได้น้ำยา มันคืออะไรเนี่ยดูสิ เอาเฮ้ยแล้วออกยังไงเนี่ย อ้าว เงย เริ่มมีกันเลยดีกว่า อย่ามาขัดขวางรุ่นพี่นะ ถอยไปหนู อุ้ย เงิบ อืม แน่ สุดยอดเลย โอ้โห เปลี่ยนโหมดแล้ว อืม คิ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  What the นั่นมันเสียงอะไรกันเนี่ย เสียงอันชั่วร้ายครับ เอ๊ะ อืม เอ๊ะ ไม่ อุ้ย อย่านะ ไม่นะ โอ้ ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ด้วย ตาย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  เนอะ คืออะไร อุ้ย เนี่ย ไป เราวิ่งต่อ เฮ้ย รุ่นพี่วิ่งครับ ลุงพี่วิ่งเร็วมากเลยไปถึงนั่นเร็วมาก ไม่รู้รุ่นพี่เขารีบไปไหน พยายามอย่าตายนะ
อืม ไอ้ไม่กินราดหน้าลูก
ยังจ้ะ
ไปเก็บผ้าให้คุณแม่ฝนมาแล้วเนี่ย
แซ่บหนึ่ง
โอ้ย
ว้าวโห ไม่ได้แก้มหรอกจ้ะ
มันเล่นเกมอะไรของมึงวะ
มันเป็นเกมเกมหนึ่ง
กี่โมงแล้ววะ มันจะ4 โมงแล้ว ไอ้กินน้ำเต้าหู้ป่ะ
ตามเต้าหู้ไหนอีกอะ
เอาไหมแม่จะไปซื้อ
เย่
เอาป่ะ
ยังค่ะ อีอ้วนถอยไป เฮ้ยชิบหาย
เป็นอะไรไอ้
จะถึงรุ่นพี่แล้วแท้ อุ้ยเยอะจุง ไหนมีอะไรไหม
ไปกินไป
เงียมนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ
โอ้ยร้อนเลย โอ้ย
อ๋อนี่มันคือฉากหนึ่งใช่นะ
มึงเอาเกมมาจากไหนวะไอ้ ฮะ
โหลดจิ
ไม่เสียตังค์เหรอ เสียเปล่า
เอาเล่นต่อเล่นให้ผ่าน ไหนๆก็อัดวิดีโอแล้วก็ต้องเล่นให้ผ่านสิไม่ได้ รุ่นพี่นะรุ่นพี่ นี่จะไปเสิร์ฟน้ำแข็งใสให้รุ่นพี่กิน สักครู่นะคะ มาต่อกันเลยดีกว่านะ โอเค เหยียบ กลายเป็นน้องจิ้งจอกสุดโหดครับ นี่ อุ้ย คนเต็มบ้านเต็มเมือง มันคืออะไร เก็บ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  มีทำไมมีแค่นี้ไว้ โอเคนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบกันเท่านี้นะคะไว้ ต่อไปนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่นกันให้ใหม่นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กันเยอะๆนะคะ ก็ถ้าไม่ชอบก็ให้ปิดคลิปนี้กันได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย さよなら。